เอามันแดง
แซ่บ
อืม
แซ่บ
พึ่งเป็นผู้กินพึ่งเป็นผู้แซ่บ มันน้ำจักกับน้ำจักพี่น้องเอ้ยเอามันแดง
แซ่บ
อืม
แซ่บ
พึ่งเป็นผู้กินพึ่งเป็นผู้แซ่บ กินแบบตลกตลก ไม่คิดว่ากินหอยโชกค่ะ อืม หวาน
ก็เลยจุ๊บกัน
เฮ้ยมานี่ไม่ได้กิน แซ่บแซ่บ อืมมานี่ก็ไม่ได้กินอีกแล้วเฝ้าจุบบ่ออก จุบบ่ออกพี่น้อง
จ้า
อืม
หัวอ่าง
อืม เรื่องหัวใหญ่ๆตัวใหญ่ๆหัวใหญ่
หัวอ่างนะ
ก็ได้ตัวเนาะพี่น้องเนาะ เอาไม่คลิปลงคลิปลงสี่ก็ได้ตัวเนาะพี่น้อง อืม
แซ่บ
เฮ้ยพี่น้องเอามาฝาก คำนี้แหละค่ะคลิปนี้ แต่กินลูกชิ้นกรอบ
ไม่รู้ตอนนี้เห็นไหม
อืม เขาจุบพี่น้อง จุบเด่น หอยที่รักอืมลูกชายก็เอาบักแจงม่วงมากินความแดงมาพี่น้องเพื่ออืมอืม
เจ๊งเราอยู่ไรเหรอ
พี่น้องหอยจุบ หอยจุบครับอันนี้
ลอง
อัน ไอ้ยังก็ลูกชิ้นกรอบ หอยที่รักอืมลูกชายก็เอาบักแจงม่วงมากินความแดงมาพี่น้องเพื่ออืมอืม
เจ๊งเราอยู่ไรเหรอ
เอามันแดง
แซ่บ
อืม
แซ่บ
พึ่งเป็นผู้กินพึ่งเป็นผู้แซ่บ เอามันแดง
แซ่บ
อืม
แซ่บ
พึ่งเป็นผู้กินพึ่งเป็นผู้แซ่บ หาพี่น้องมา มาจุบหอยนำกัน พี่น้องหอยจุบ หอยจุบครับอันนี้
ลอง
อัน ไอ้ยังก็ลูกชิ้นกรอบ หวาน มันนี้ไม่อยากตำมะฮุ่งกินตำมะฮุ่งมาสามหมื่นหรอพี่น้อง มันนี้เอาการฟ้ามาจุบหอย มันน้ำจักกับน้ำจักพี่น้องเอ้ย
ก็เลยจุ๊บกัน
เฮ้ยมานี่ไม่ได้กิน
แซ่บ
แซ่บแซ่บ อืมมานี่ก็ไม่ได้กินอีกแล้วเฝ้าจุบบ่ออก จุบบ่ออกพี่น้อง
นะ
หวาน มันนี้ไม่อยากตำมะฮุ่งกินตำมะฮุ่งมาสามหมื่นหรอพี่น้อง มันนี้เอาการฟ้ามาจุบหอย แย่ไรกับจุบบ่ออก <laughs>
มันจะรู้สึก
พี่น้องเฮ็ดมาพี่น้องมาฝากพี่น้อง เว้ย ไม่กินซ้ำ <laughs> เอากันหัวก่อนได้กินซ้ำพี่น้อง ไม่กินซ้ำ <laughs> เอากันหัวก่อนได้กินซ้ำพี่น้อง
ก็จุดกัน
เว้ยมานี่ไม่ได้กิน แซ่บแซ่บ อืมมานี่ก็ไม่ได้กินอีกแล้วเฝ้าจุบบ่ออก จุบบ่ออกพี่น้องเป็นตาแซ่บ
ลอยที่เลย
อืมน้อง จุบกินเหรียญอะไรตัว อืม แต่กินลูกชิ้นกรอบ
ไม่รู้ตอนนี้เนี่ย
อืม เขาจุบพี่น้อง จุบเหรียญ ผับแสงพอๆพี่ แซ่บธรรมชาติใส่ไม่กิมมาแซ่บ หาพี่น้องมา มาจุบหอยน้ำกัน แย่ไรกับจุบบ่ออก <laughs>
มันจะรู้สึก
พี่น้องเฮ็ดมาพี่น้องมาฝากพี่น้อง เว้ย อืมคน เขาผมไม่เคยได้เห็นพี่น้องเนอะ อืมแตงโมพี่น้องหอยจุบ หอยจุบครับอันนี้
ลอง
อัน ไอ้ยังก็ลูกชิ้นกรอบ
อ่า
อืม
หัวอ่าง
อื ม เรื่องหัวใหญ่ๆ ตัวใหญ่ๆหัวใหญ่
อ่างนะ
ผับแสงพอๆพี่ แซ่บธรรมชาติใส่ไม่กิมมาแซ่บ แต่กินลูกชิ้นกรอบ
ไม่รู้ตอนนี้เนี่ย
อืม เขาจุบพี่น้อง จุบเด่น แย่ไรกับจุบบ่ออก <laughs>
มันจะรู้สึก
พี่น้องเฮ็ดมาพี่น้องมาฝากพี่น้อง เว้ย
อ่า
อืม
หัวอ่าง
อื ม เรื่องหัวใหญ่ๆ ตัวใหญ่ๆหัวใหญ่
อ่างนะ
เป็นตาแซ่บ
ลอยที่เลย
อืมน้อง จุบกินเหรียญอะไรตัว อืม กินแบบตลกตลก ไม่คิดว่ากินหอยโชกค่ะ อืม หวาน หอยที่รักอืมลูกชายก็เอาบักแตงโมมากินความแดงมาเพื่อนเพื่ออืมอืม
这个老有来了。
แย่ไรกับจุบบ่ออก <laughs>
มันจะรู้สึก
พี่น้องเฮ็ดมาพี่น้องมาฝากพี่น้อง เว้ย มันผับแสงพอๆพี่ แซ่บธรรมชาติใส่ไม่กินมาแซ่บ กินแบบตลกตลก ไม่คิดว่ากินหอยโชคค่ะ อืม หวาน มันผับแสงพอๆพี่ แซ่บธรรมชาติใส่ไม่กินมาแซ่บ ก็ได้ตัวเนาะพี่น้องเนาะ เราไม่คลิปลงคลิปลงสี่ก็ได้ตัวเนาะพี่น้อง อืม เฮ้ยพี่น้องเอามาฝาก มาจุบกันนะมื้อนี้มาจุบน้ำกัน จุบกินเหล่นซื่อๆพี่น้องเออมันแดง
เจ็บ
อืม
แซ่บ
พึ่งเป็นผู้กินพึ่งเป็นผู้แซ่บ เออมันแดง
เจ็บ
อืม
แซ่บ
พึ่งเป็นผู้กินพึ่งเป็นผู้แซ่บ หาพี่น้องมา มาจุบหอยน้ำกัน เฮ้ยเห็นลูก เจ๊ไหน ของมันแพง อืมเพราะมันบอกไงเห็นน้องลูกข่อยมันนี่เนาะ พี่น้องหอยจุบ หอยจุบครับอันนี้
ร้อน
อัน ไอ้ยังเกาะลูกชิ้นกรอบ มาได้สิจุบสิได้กินปะ อู้เสียงจุบหอย แง่ไรกับจุบบ่ออก <laughs>
มันจะรู้สึก
พี่น้องเฮ็ดมาพี่น้องมาฝากพี่น้อง เว้ยพี่น้องหอยจุบ หอยจุบครับอันนี้
ร้อน
อัน ไอ้ยังเกาะลูกชิ้นกรอบ
นะ
หวาน มันนี้ไม่อยากตำมะฮุ่งกินตำมะฮุ่งมาสามหมื่นหรอพี่น้อง มันนี้เอาการฟ้ามาจุบหอย
เอ๊ะ
หอยที่รักอืมลูกชายก็เอาบักแจงม่วงมากินความแดงมาพี่น้องเพื่ออืมอืม
ยังไงเราอยู่ไรเหรอ
เนี่ย
เฮ้ยเห็นลูก เจ๊ไหน ของมันแพง อืมเพราะมันบอกไงเห็นน้องลูกข่อยมันนี่เนาะ
จ้า
อืม
หัวอ่าง
อืม เรื่องหัวใหญ่ๆ ตัวใหญ่ๆหัวใหญ่
หัวอ่างนะ
เออมันแดง
เจ็บ
อืม
แซ่บ
พึ่งเป็นผู้กินพึ่งเป็นผู้แซ่บ
เรื่อง ไม่ได้
อืมคุณ เขาผมไม่เคยด่าเห็นพี่น้องเออ อืมแตงโม เป็นตาเสียบ
อันของผู้ลอยที่เลยคือ
อืมยัง จุบกินเหรียญอะไรตัว อืม แล้วเห็นลูก จะไหน ของมันแพง อืมเพราะมันบอกไงเห็นเนาะลูกข่อยมันนี่เนาะ มันผับแสงเพราะๆพิม แซ่บธรรมชาติใส่ไม่กินมันแซ่บ เออมันแดง
เจ็บ
อืม
แบบ
พึ่งเป็นผู้กินพึ่งเป็นผู้แซ่บ
เรื่องเนี่ย
อืม แซ่บ เอาพี่น้องแซ่บบักแตงโม แซ่บ เอาพี่น้องแซ่บบักแตงโม หอยที่รักอืมลูกชายก็เอาบักแตงโมมากินความแดงมาพี่น้อง เพื่ออืมอืม
ยังไงเราอยู่ไรเหรอ
มาจุบกันนะมันนี่มาจุบน้ำกัน จุบกินเหล่นซื่อๆพี่น้อง มันน้ำจากกับน้ำจากพี่น้องเอ้ย แซ่บ เอาพี่น้องแซ่บบักแตงโม